เอาละวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม MotoGP อีกเช่นเคยฮะ ก็มาอยู่ในรถของ Fabio หมายเลข 20 นะ Yamaha SRT นะ หลังจากจบการแข่งขันสนามที่ 4 ไปครับ ก็ทำได้ค่อนข้างไม่ดีนะครับสำหรับ Fabio เองก็ประสบปัญหาเรื่องเบรกนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในสนามที่ 5 นะครับ จะมีการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ แต่ก็เป็นสนามเดิมในเหมือนกับสนามที่ 4 นะเรดบูลลิงอีกเช่นเคยนะ เราจะมาดูความแรงของฟาบิโอกันบ้างครับ ในสนามที่ 5 เนี่ย จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับ เอาละเข้าสู่การ
The riders have just completed the sighting lap and are lined up on the Red Bull Ring Straight.
แข่งขันนะครับ ก็ ออก สตาร์ทอันดับแรกครับฟาบิโอ ตามด้วยมาเกต
Very little time is left until the start of another Austrian Grand Prix.
คาซูโร ไฟแดงติดครับ ไปครับไฟแดงดับครับ มาเกตครับโอ้โหสตาร์ทได้ดีครับ โค้งแรกครับมาเกตขึ้นไปนำครับ ตามด้วยคาสโลครับ เอาโดนบวกเวลา 0.4 วิครับโอ้โหฟาบิโอ ทำได้ดีนะครับขึ้นมาแซงมาเกตครับ โค้ง4ครับเอาอยู่หรือเปล่า เกือบหลุดแท็กไปครับ ตอนนี้ ขึ้นมานำระยะห่างก็ 0.2 วิครับ โค้ง10ครับ ออกทางตรงยาวครับ มาเกตครับ เข้าสู่รอบที่2ครับโอ้โห เกือบเอาไม่อยู่ครับโค้งแรกครับ ออกโค้ง3ยาวๆครับ โอ้โหเบรกดีมากครับ sector ที่2ครับ 0.5 วิครับ ตามด้วยมาเกสนะอยู่อันดับ2ครับตอนนี้ โค้ง7ครับ โค้ง9ครับ ออกโค้ง10ทางตรงยาวครับ เข้าสู่รอบที่3ครับ ค่อนข้างห่างนะครับฟาบิโอขี่ได้ดีฮะ sector แรกเขา 0.7 วิครับ เบรกหนักฮะ1 วินะครับตอนนี้โอ้โห กับระยะห่าง 0.4 วิครับ 0.8 วิครับ sector ที่3ฮะ โค้ง10ไปครับบานนะครับ เข้าสู่รอบที่4นะ มาเกตจะแก้เกมไงครับมาดูกันนะ แซงฟาโบโอ้โหบานเยอะนะครับ โค้ง8ฮะ ระยะห่างขยับเข้ามาครับ 0.6 วิตอนนี้ เข้าสู่รอบที่5ครับ มาเกตมาครับ แรงจริงครับโอ้โห รีบหนีครับมาเกตมาครับ ติดๆครับ เอาครับโอ้โห 0.9 วิครับบันไลนะครับงานนี้ มาเกตครับแซงขวาขึ้นมาครับฟาบิโอไม่ยอมครับ โอ้โหมาเกตไปครับ คาสโลครับ เข้าสู่รอบที่6ฮะ โหหลุดไปเยอะเลยครับ 1.7 วิโอ้โห ข่าวนี้ฟาบิโอฮะ จะจบอันดับที่เท่าไหร่ครับโอ้โห หลุดไปเยอะ มาเกตขึ้นไป นำอีกครั้งครับ ขึ้นมาแซงมาเกตอีกรอบฮะ โค้ง4ครับ โอ้โหมาเกตครับ โค้ง8ครับ ขึ้นมานำมาร์คมาเกตอีกครั้งครับเข้าสู่รอบสุดท้าย โอ้โห ยกลึกไปนิดนึงครับ รอบสุดท้ายนะครับต้องรีบหนีมาเกตระยะห่าง 1.7 วิครับตัวนี้ ระยะห่างตรงนี้มาเป็น 0.9 วิครับ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ 1.4 วิครับตอนนี้ต้องรีบหนีอีกครับ ถ้าจบ 1.8 วิฟาบิโอ ได้แชมป์อันดับ1ไปครับสนามนี้ 0.5 วิครับมีสิทธิ์ครับ ออกทางตรงยาวครับ ปิด traction control แล้ว โอ้โห ผมคอยดูครับโอ้โหสุดยอดครับฟาบิโอ
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
โอ้โห โดนปรับเวลา
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP
จบอันดับ 3 จนได้ครับ ตามในมาเกตจบอันดับแรก
class. Making the podium is always a positive result, but it's also true that this rider could have gone further today. It's definitely a result which bodes well for future races. These days, the podium is extremely valuable. MotoGP has never had so many competitive riders at the same time. Today, they were at their best and they deserve to celebrate. The level of the championship is only getting better. Consistent results seem to be the secret to a good season.